วันเสาร์ที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอเชิญพุทธศาสนิกชน ร่วมบำเพ็ญบุญทักษิณานุปทาน อุทิศถวายพระครูนาถธรรมคุณ หรือหลวงพ่อเขียน อัฏฐกาโม ณ วัดท่าโพ เทศบาลเมืองหลังสวน จังหวัดชุมพร เวลา เก้านาฬิกาสามสิบเก้านาทีสวดธรรมนิยามสูตร เวลา สิบนาฬิกา พิธีถวายสังฆทาน เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา ถวายภัตตาหารเพล เสร็จพิธีขอเชิญร่วมรับประทานอาหาร ท่านที่มาร่วมบุญ รับภาพมงคลที่ระลึกหลวงพ่อเขียน กลางคืน เวลา สิบเก้านาฬิการ่วมสนุกกับรำวงย้อนยุค เค เค คอมโบ
โอ้แม่บัวแรกเย็นเจ้าช่างแจ่มเหลือใจ เคยมอง
อย่าลืม วันเสาร์ที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอเชิญพุทธศาสนิกชน ร่วมบำเพ็ญบุญทักษิณานุปทาน อุทิศถวายพระครูนาถธรรมคุณ หรือหลวงพ่อเขียน อัฏฐกาโม ณ วัดท่าโพ เทศบาลเมืองหลังสวน จังหวัดชุมพร